ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่2เทพบุตรสุดที่รักครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ยังรอพวกเรา
ใครรอ ใครรอ
พี่น้องๆ
ยังไม่มีโอ้นั่งเสื้อแดงรอกันเต็มเลย
ครับผม
เก้าอี้
น้องโน่สุดที่รักครับ
ขอบคุณครับที่ยังรอพวกเรา ทางไลฟ์สดครับผมจริงๆ
วันนี้มาสายน้องโนมาสายไม่สบาย
เราจะขึ้นกันตั้งแต่4 ทุ่มแล้ว
ครับผม
ทำไม
ครับเรารอนีโน่
ใช่
นีโน่ทำตังหายที่บ้าน 4,000 เดี๋ยวก็ต้อง รอให้มันหาจนเสร็จครับผม
เดี๋ยวก่อนร้องเพลงก่อนปิดงานเดี๋ยวเล่นตลกกันสักชั่วโมงหนึ่งก่อน เดี๋ยวเล่นเพลงเล่นชั่วโมงหนึ่งก่อน
เอาเวลาให้กูไปนอนเถอะ
อยู่บ้านอยู่ไกลนะ
ไอ้ไกลใกล้มันไม่เท่าไหร่หรอกแล้วมึงก็เสือกเป็นลูกหลานเจ้าของงานเยี่ยเขาก็อยู่สุดท้ายเลยทีเนี้ย
เขาเป็นคนให้ค่าตัวผมคนแรกนะ30 บาท
ใครเทพชา
ตอนแรกไม่ได้ลิเกเก็บลูกกระสุนหน้าเวที ลูกกระสุนที่ผมยิงเนี่ยแหละตอนเด็กมีเพื่อนลงนะยิงเล่นกับเพื่อนหน้าเวที
อ๋อ
เวทีสกปรกนะ เก็บกระสุนไปมันทำให้สะอาดมึงเอาตังค์ค่าอะไรอ่ะค่าเก็บลูกกระสุนไง
ให้เขาที่บ้าน
ใช่30 บาท
สุดยอดเลย
ตอนนั้นผมอยู่ไหน มึงเป็นใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
เขาเป็นพระเอกตังหาย 4,000 ครับผม
หาย4,000
ตังหาย 4,000 แล้วแม่ตูเมื่อคืนเก็บแล้วต่อกลับบ้าน กินยานอนตื่นมาเบอร์ยาตังหาย 4,000 มึงเชื่อเด็กตังมึงไม่หายหรอกไอ้เหี้ยยังไม่ได้ให้
เหี้ยเลยผมอยากพักเลยว่า
มึงยังไม่ให้มึงชอบโกงตังค์มัน
เฮ้ยเดี๋ยวร้องเพลงงานเดี๋ยวร้องเพลงก่อนร้องเพลง
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
อย่ายืนคุยเยอะ
เดี๋ยวพี่หนุ่มปิดงานอีก
ไอ้จบจากเราจะมีใครต่อไหมฮะ เจ้าภาพเหรอเจ้าภาพยังไม่ร้องอีกเหรอโอ้โหอยู่มึงก็เจ้าภาพ
ยังคุณบอกว่ารอ
กูไม่เจ้าภาพ
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
ถึงจะแสนไกล ไกลถึงใต้ หน้า
อยาก
ขอบฟ้าแสนไกล
โชว์เลย
ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้องดังตะวัน กำลังใจ ฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อความรัก
ว่า
ขอให้เธอรักฉันเต็มดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน
ขอบคุณค่ะนีโน่
สุดดังภูเขาหรือจะไปโต ต่อลมฝนฟ้าดินขอบคุณคุณแม่นะครับ
วันนี้เหมือนแบบเข้าทุนนะเข้าทุน ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณบ้านครอบครัวคนรักนีโน่ด้วยนะครับขอบคุณแม่นีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ถึงจะแสนนานนานนับแรงปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน กาลเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ
ว่า
ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันทำรักรำพังเพียงเราสอง
ไอ้แน็กมันป่วยอยู่
เปิดงาน
รักที่แสนหวาน
มันป่วย มึงไปแก้มัน
รักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
แต่ไม่ได้สัญญากับลุงเอาไว้แล้วต่อให้จะป่วย
ก็ต้องมา
คืนก็ต้องมา
นี่ขนาดมึงสัญญามึงยังถึง5-6 ทุ่มเลย
5 ทุ่ม 4 5
มึงเอามากับ
ต้องสู้
คนละเพลง
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย
เอ๊ะไฟไหมเอธงชัยยังเหลืออยู่ไหม
หมดแล้ว
คอยวันคืนมาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมัน
หมดแล้วพี่ เดี๋ยวต่อไปพบกับพี่ชโลเล็กนะครับผม
กาลเวลาหรือจะมาเกี่ยวใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันทำรักรำพังเพียงเราสอง รักที่แสนหวานรักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ
เดี๋ยวเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเสร็จจากพวกเราเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือ
น้าหนุ่ม เทพบัญชา
ให้กับลูกชายน้องชายหรือว่าหลานชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
สุดยอด
ขอบคุณมากครับขอบคุณไลฟ์สดของพี่เกมด้วยครับพี่ยิ้มใหญ่
โอ้น่ารัก
เดี๋ยวผม
ขอบคุณทีมงานยิ้มใหญ่ด้วยนะฮะไลฟ์สดกับพวก
ยิ้มใหญ่
พี่เกมครับสวัสดีครับพี่
เรา วันนี้ครับพี่ยิ้มใหญ่
อ่า
ยิ้มใหญ่เราถ่ายลิเกเราบ่อยมากเลย
ใช่พี่เกม
ไอพี่เนี่ยครับเดี๋ยวไอ้ชุดนี้ไอ้เทปนะ ลงได้แล้วส่งให้ผมส่วนตัวผมจะเก็บไปดู
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูจะรู้ว่าคนที่มาที่หลังกูแล้วร้องก่อนกูเป็นใครกูอยาก
มึงบ่นทำไมอ่ะพี่ ลุงๆเขารักเราก็อ่ะ
เขาอยากให้อยู่เราเป็นเพื่อนเป็น
คน เอาจริงนะคนเวลามาร้องเพลงมาร้องกลับมาร้องกลับทำไมเราถึงอยู่สุดท้ายเพราะเจ้าภาพรักเราที่สุด
มึงก็ให้เขาเกลียดกูสักนิดนึงก็ได้ไอ้เหี้ยกูจะได้ร้องก่อน
เขาไม่มีความเกลียดอยู่ในอนูของวิญญาณของเขาอยู่แล้วพี่
ไอ้เหี้ยลูกนี้กูนอนดูหนังที่บ้านจบเน็ตฟลิกกูค่อยกลับมาร้องเพลงดีกว่า
จบอะไรนะ
เน็ตฟลิก
โอ้ยแบบเด็กพี่ด้วยครับ
นี่
สมัครเป็นแล้วเหรอพี่
ก็ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะพูดนอกพี่คุยกันอยู่เว้ย
เดี๋ยวเราไปต่อไปครับ
ให้น้องคนที่สามร้องก่อน
เชิญครับผม
น้องคนที่สาม หนูร้องก่อนหนูร้องก่อน
เฮ้ย
งงอะไร ดอนนะ
สุดที่รักครับ
เดี๋ยวนี้แม่งปิด
น้องคนที่สาม
มึงขึ้นเสียงกับกูต่อหน้าประชาชนนะมึงเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกลับบ้านกันเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เห็นสา มนาทีที่มันไหล ไป
เดี๋ยวกูจะเอาไม้ฟาดมึงเดี๋ยวมึงเจอกู
เงียบสักทีเถอะ
แม่งขึ้นเสียงกูพี่
เดี๋ยวมึงค่อยคุย
ไอ้เหี้ยกูพี่มันอะ
รู้แล้ว
แล้วมึงมาขึ้นเสียงกูได้ไง
ใจ ที่ขอ
ให้มาร้องเพลงก่อน
กูเกิดมามึงกี่ปีเดี๋ยวแม่งเจอกูที่บ้าน
รักที่พี่ให้แก่กัน
ตรงนี้ไม่หรอกเดี๋ยวแม่งเจอกูแน่
ท่านผูกพัน
เจอกู
ผูกกัน
เดี๋ยวงัดแม่งงานเทพบัญชาเดี๋ยวกูงัดแม่งงานเทพบัญชา
พี่เรา
เวียนกรรม ปางก่อนที่ย้อ
ลุงนม
น
ลุงนมลุงนมไอ้นั่นแม่งขึ้นเสียงกับผม
เดี๋ยวอยู่ในนี้ก่อนดิ
Stop
เดี๋ยว
ก่อนเลย
ลุง
นี่กูถามมึงถาม
เขาอะไรของเขาวะเนี่ย
อยู่ข้างหลังตั้ง 4-5 ชั่วโมง นี่มึงยังพูดกับกูไม่พออยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยขึ้นมาหน้าเวทีให้มาร้องเพลง
ไอ้มันขึ้นเสียงนี่ยินนะนี่บอก
อย่าเสียงดังไอ้เหี้ยเดี๋ยวรปภหมู่บ้านกูตกใจ รปภหมู่บ้านกูขวัญอ่อน
อายุแค่นี้เองเหรอ
รปภบ้านผมไม่ต้องหลับ
อ๋อ
ให้เขานอน
ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
พี่ เสร็จนี่พี่อย่าเพิ่งไปไหนนะพี่
ได้มาพบเพื่อลาจำพรากเราให้ห่างไกล บุญเราสร้างมันน้อยไปต้องจำใจ ลา ถ้ากาฟ้าที่ให้มาพี่จะเก็บไว้
ขอบคุณน้องหมิวบางโพ
รักวิญญาณที่ตั้งใจ
หลิวลูกสาวพ่อกา
เมื่อไป
ส่งรางวัลกันเอง
แล จะทำ อยู่ที่ไหน น้องจง รักบุญที่พี่หนุนนำขอให้เวรกรรมน้องจงสิ้นไป
เสียงดีเสียงดีคนโตเลย
สายน้ำโขงขอจงช่วยเป็นพยาน ถ้าดวงไฟ ขึ้นจากน้ำสองดวงใน
ดีนะไม่ได้เสียงไอ้แท็กมา
นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหน ให้เราได้รักกันเหมือนเดิม
เดี๋ยวทักทายแฟนคลับที่อยู่ในไลฟ์สดหน่อยครับคุณโดนัทนะฮะ
สวัสดีครับทางบ้านที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ 75 คน นะครับ
ใช่เหรอ
ทีแรก600 กว่า มันเกิดแล้วนะใครมานั่งดูไปเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ที่ให้มาพี่ เจ้าไว้ อยากทำอยากที่ตั้งใจ เลือกไปสู่แดนพระธรรม
ขอบคุณน้องโรสนะ
อยู่ที่ไหนน้อง
น้องโรสได้เห็นหล่อๆไม่ได้นะมาใหม่ไม่ได้นะน้องโรสนะ
รักคุณพิธีมนต์ดำ
นี่หลานพี่นะ
ขอให้เวรกรรม
พี่โรสนะครับ
น้องจงสิ้นไป
โอ้โหโอ้โห
ไป
นิดหน่อยก็เอา
แต่ทีมน้องมีกัน 3คนนะ
ขอจงช่วยเป็นพยาน
เขารอร้องเพลง
รู้จักกันพี่โรจน์
ถ้าน้องไป
อ๋อ
ขึ้นจากน้ำสองดวงวันไหน นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหนให้เราได้รักกันเหมือนเดิม นั่นคือรักของเราจะรักกันไม่เสื่อมคลายเกิดชาติไหนให้เราได้รักกันเหมือนเดิม เกิดชาติไหน ให้เราได้ รักกันเหมือน
เสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับพระเอกโดนัทสักนิดครับ
เดิ
ท่านผู้ชมจากกันไปบ้างแล้วก็ดีใจนะครับ
มนะครับขอบคุณครับ
เอ้ยเราเป็นเพลงไวเลยนะ
มีเพลง
เพลงไวเลยนะผมง่วงนอนมากเลย นี่มึงจะมาโชว์เสียงเหี้ยอะไรเวลาตอนเที่ยงคืนตีสาม
มีคอแห้งครับพี่มีคอแห้งไหม
ขอแห้ง
ไหนเปิดคอแห้ง
คอแห้ง คอแห้งทุกคนนะครับเพราะข้างหลังดูดกัญชากันขึ้น ครับเทพบัญชากัญชาเลย
เพลงพี่เพลง
สมว่าชื่อเลยเทพบัญชาเพราะกับกัญชา
อ๋อ
นี่เขามาเลี้ยงลิเก
ขอให้โอเคเดี๋ยวผมลองเพลงคอแห้งก่อน กับ
มันเพลงผู้หญิง
ที่ก็มันให้พอแต่นอน
มี แล้วมีแล้ว
น้อง แต่เขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
เออค่อยหายง่วงเลย ดีแจ๋ว
ก็ขอแค่ ก็ให้พอเอาแต่นอนร้องไห้ รอทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่ไม่ได้จะหายบอกมันเลยแพ้ อยากจะให้ดูบังเอิญเศร้าใจ ก็อีกสักอย่างสักอย่างเริ่มต้นใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่
กูว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเค็มไหลออกตาต้องชวนมาแดกสุราไม่กล้าสู้กับย่าแพ้กูบอกรักแรกมันแย่ยากแต่รักมากมันยากแก้ของแก้วแรกกูบอกแต่เพื่อทำใจแก้วสองของเอาน้ำตาผสมกับเห สีคำชัยแก้วสามสี่ห้ามันเริ่มทำตัวหน้าลำเนี่ยแต่เวลาเราใจวิ่งพักจะเต็มเอาไว้ทำไมมาทำเลยมึงแกไม่ได้คิดว่าเจ็บแล้วจะบอกตะกี้ทุกทีที่ตอนไหนวิ่งไอ้กูก็เจ็บตกจนหลังมึงปิดคนมึงยังไม่ได้อะไรที่จะอะไรกันบ้างเลย
โอ้โหเบาๆเลย
ที่ของมันแค่พอเอาแต่นอนร้องไห้
แทบปาก
ทุกวันตั้งแต่เธอทิ้งไป เสียใจแต่คืนน้ำตาแต่มันไม่ได้จะหายพอมันเลย
เอาอีกแล้ว
ใจให้ดูว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแค่สักแล้วจะเริ่มทำใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่
พวกอยู่ที่ไรผมลงนรกเอาเวจีเดินทีเซทีใครก็เรียกเป็นเวทีกูตั้งแต่ละเล่ายันยาละวงประเพณีเรียกไฟนักร้องบนเวทีและออกเป็นแต่ก็เททีที่ยิ่งกว่าเกกีแปดหกลากินนะเดี๋ยวก็เอาอีกนะถ้าไม่ทันอะไรมึงเอาอีกนะกูจะเอาเลยนะเดี๋ยวมึงจะเหมาละและออกไปเพื่อคุณสาวละและพอไล่มึงก็ควรจะเผาละที่ใครจะเดาตามสเต็ปลำบากจะตามจะเก็บเข้าใจว่าคนถูกทิ้งไว้อยู่คนเดียวว่าใจมันเจ็บแต่แขนมึงเจ็บแต่ขวดเล่าจะมีใครควรมากวนเล่าไปบอกว่าใครบอกไม่เป็นแทนแล้วของมึงแพ้หมดแล้ว
เปลี่ยนเพลงแล้วมันพาที่พี่เลย
นอนร้องไห้ ทุกวันตั้งแต่เธอทิ้งไป เสียใจแต่แต่คือน้ำตาแต่ไม่ได้จะหายพอมันเลย
พอแล้ว
ใจลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแค่สักแล้วจะเริ่มทำใหม่
กูเอาอีกแล้ว
เอาใหม่
เอาอีก
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้โน่ไม่สบายกลับไปนอน
คลายง่วงเลย
นอนง่วงนอนกายภาพบำบัดก็มี
ขอบคุณค่ะ
นี่แสดงว่า
ตื่นไหม
เฮ้ยเอา
ต่อเลยจ้ะ
ต่อ
น้องนายเดินคนนี้นะครับ
เอาเสียงนั้นเลยนะ โอเคขอบคุณมาจากในนามนะครับผม ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะเมียไม่อยากเอาเมียมาเลยกูเพื่อนรุนเยอะ
เอกชัย
เพื่อนรุนเยอะว่ากูเมีย
เอกชัยมาแล้ว
ไม่ก็ไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมันคนงาน
สายันสัญญา
ไม่อยากเมียมาเลยกูไม่ใคร
สายันสายัน
ไอ้เหี้ยพี่เอกชัย ให้ตาจะเมาให้พระดอกเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบต้องเมา อย่าเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอย่าที่นอนที่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปกินมีบอสกินเอาไว้งานนี้เล่นไปงานนี้เล่นไปได้เมา อย่าเอาเมียมาเลยนะงานนี้นะไม่อยากพบเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมามากันเซ็นขอกลับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้ถึงอยู่ไปเซ็นเมียบนยังเก่งเมียบนยังเก่งก็อดนอน โอเค let's go พอ
โอเคนะครับผม
อ้าวเราแค่นี้
พอละ
ทำไม
พอเลย
เก็บเก้าอี้แล้วพอ
พอ
กูไล่แกแล้ว
พนักงานนี่เก็บ
นี่กูถามจริงๆนะถ้าไม่ใช่พวกกูขึ้นมาเขาจะเก็บเก้าอี้กันไหม ทำไมต้องมาเก็บตอนเราร้องกูร้องเขามาเก็บเพราะกูร้องเก็บ
แล้วผมถามพี่หน่อยถ้าเกิดเขาไม่เก็บใครอยู่เก็บคุณช่วยเก็บไหมล่ะตอนเลิกอ่ะตอนเลิกคุณจะช่วยเขาเก็บไหมก็นี่ไม่มีคนมานั่งแล้วคุณคิดว่าคนขับรถมาจะมาจอดนั่งเหรอ
ลองดูน้ำใจกูหรือยัง
อย่างนั้น
รอให้งานเลิกรอดูซิว่าเฮ้ยกูมาเก็บหรือเปล่า นี่ยังไม่ทันทำเลย
พี่เอามาไว้ที่เดิมไม่หมดเลยเดี๋ยวตอนเลิกเดี๋ยวผมช่วยเก็บ เอาวางที่เดิม
พี่เก็บแค่นั้นเลย แล้วพี่ไปนั่งเลย เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย อะไรวะ อะไร
ไปเก็บ
เฮ้ยให้มันถ่ายไม่ร้องเลย
ฮะไม่หนูเก็บก่อนเลย
ไม่ได้เดี๋ยวคนดูจับ
เฮ้ยหนูเก็บตรงข้างหลังไงเดี๋ยวให้เขาอยู่ข้างหน้าให้หมด
มันน่าเกลียด
เอาละเขาเล่นกันอยู่
อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ตลกใช้หัว
พี่ตุ้ยขอโทษพี่พี่ตุ้ยขอโทษพี่
ไอ้เหี้ยจังหวะดี
เฮ้ยดีว่ะดีว่ะ
อะไรเนี่ย
เออ
ได้
เพิ่งมา
มา
เดี๋ยวนั่งกินเตี๋ยวข้างหลังก่อนนั่งรอพี่ เดี๋ยว
ไม่ชอบครับจังหวะนี้เลย
กูดูคนเมาเหี้ยตกเลย
เอ้าเขาบอกพักไปเพื่อนไปแค่นี้
ขอเสียงอยู่ไหนเสียง
ถ้าเสียงไม่ดังไม่พอ เขาจะเข้าช่วงมี character เขาเอกชัยเนี่ยเขาจะขอเนี่ยแต่ว่า ถ้าเสียงดังไม่พอจะไม่ยกคอขึ้นเลย เนี่ยถ้าเป็นตอนนี้นะกูไม่ยกนะผมไม่มีเสียงเลย
คนน้อย
ไม่น้อยไม่น้อยไม่น้อย
พี่ยิ่งใหญ่อย่าลืมนะครับพออัดเสร็จปุ๊บพี่ลงไลฟ์ไอ้กราฟไว้ผมเลยแล้วส่งมาที่บ้านผม
ทำไมดีวะ
ผมจะดูว่าใครร้องก่อนผมก็ที่หลังผม จะรู้ไม่เกี่ยวเพราะตอนอัดที่ผมไม่ได้ฟังเลยผมนั่งคุยเนี่ย
อ๋อนั่งคุยอยู่
พ่อมึงเนี่ยยืนข้างเวทีกวักมือเรียกกูเลยตั้งแต่3 ทุ่ม ไอ้สัตว์ขึ้นมาในเที่ยงคืนครึ่งเลย
ไม่ อยู่ที่คนมาก่อนหรือมาหลังอยู่ที่ลุงลุงอยากให้เราอยู่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวงานนี้กูไม่โทษเทพบัญชา
โทษแล้วโทษใคร
กูโทษคนที่มาที่หลังแล้วของขึ้นก่อน มึงรู้ว่ามึงรีบมึงไม่มาตั้งแต่เย็นวะ เฮ้ยอันนี้กูพูดเป็นตัวแทนลิเกเลยนะ งานไหนงานนั้น
นี่น้ำมาสี่น้ำมา4 โมง มาตั้ง4 โมง
ผมถามหน่อยเนี่ยอย่างโอ๋นพเก้า มากี่โมงพอไปพิธีกรไปยืนพูดนะบอยเนี่ยมากี่โมง
เออ
ไปร้องกี่โมง
ครับ
5 ทุ่มกว่าบ้านราชันขึ้น
เออ
บ้านราชันไม่มาพอๆกับหน้าเวทีเลย
เออ เดี๋ยวก่อนนะ ยิ่งใหญ่ซูมมา บอกเลยว่าเราอยู่ลิเกคณะอะไร
สองเทพบุตรสุดที่รักครับ
ไอ้เฮ้ยมาก็มาไวจะไม่ได้ตีกลอนกลับมาเลย
มันเป็นมารยาทคนไทยนะเว้ย
ไม่ใช่พี่คือแต่ละคนมาเนี่ยจุดหมายปลายทางต่างกัน
บางคนอยู่ไกล
แต่เจตนาคือเจตนาเดียวกันคือมาช่วยลุงเพราะลุงเขาจัดปีเดียว
ใช่แน่นอนและหนูพูดผิด
ฮะ
เพิ่งจะจัดปีเดียว
ไม่จัดปีเดียวหลังจากนี้ไม่จัดแล้ว
เนี่ย
พี่บอกว่าจัดไปได้ปีเดียว
เอานี่
ปีหน้าไม่จัด
คือนะเดี๋ยวต้องมี เทพชาจัด60
60 ครับ
ปีนี้แซยิ
แต่
นี่คือแซยินะ
ใส่
ปีหน้าจัดอีก
จัดอะไร
ส่งขโมงไง สมองยังอยู่ ไอ้ที่อาจารย์ดู
อาจารย์มองไม่ตี
อาจารย์
ไม่เชื่อแล้วมองไม่ตี
มองไม่ตี
ยาตลก
ได้ กูได้เอาเลย นู่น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 นี่ ไปเลย
จาน
จับมา